ถ่ายไกลๆหน่อย
สวัสดีครับ
คือฝากช่อง
สวัสดีพี่พี่แม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พามาเยี่ยมนะครับผมครอบครัวน้องธงไทยนะครับผม นี่ ไปดึงหางนะครับผมไปดึงหาง <laughs> ไม่มีอะไรเล่นนะครับผมไปดึงหางนะครับ พ่อควานก็เพิ่งกลับมาจากตัดอ้อยนะครับผมกับ ควานแมวนะครับผมไปกัน3คนนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับเลยลูกนะ
ดีครับผม สวัสดีครับแล้วดังๆไอ้นะครับผม <laughs> เสียงดีครับเสียงดีครับ เสียงลอยใช้ได้เลยนะครับผม น้องธงไทยนะครับ นี่นะครับอ้อยที่เราไปตัดมานะครับผม เต็มรถเลยนะครับ เราจะแบ่งกันคนละครึ่งคันรถนะครับผม ควานโฮก็ได้แผลมาด้วยนะครับผมได้แผลมา1แผลนะครับ ตัวเครื่องตัดหญ้านะครับผม เป็นยังไงสุดรอ สุดรอเป็นยังไงสุดรอ <laughs> ไม่มีครับไม่มีอ้อย
จะ2 ขวบแล้ว
กี่ปีแล้วนี่
ปี กับ10 เดือนครับผม
ปีกับอีก10 เดือนเนาะ
22 เดือน
ปี1 ปีกับอีก22 เดือนบ่
ไม่22 เดือนทั้งหมด22 เดือน
อ๋อทั้งหมด22 เดือน
อายุ22 เดือนแล้ว
ครับผม
ปี10 เดือน นุ่นพี่ชายครับนุ่น ฝั่งนู้นก็เป็นพี่ชายเขา นี่11 ปีแล้วตกมันครับผมตกมันกำลังหายครับ
ครับตกมันกำลังหายนะครับเชือกนี้นะครับผมสีดอนะครับ
สวัสดีครับนายสวัสดีครับลูกเลยสวัสดีครับ
เสื้อยังเกาะ
ครับเลย ครับใช่ไหมไอ เนี่ย คร
นี่นะครับผัมเสียงดีนะครับ
บ
<laughs> เสียงหล่อใช้ได้นะครับผมเสียงหล่อเหมือนพี่ค้ำเลยนะครับ อายุ11 ปีนั่น
11 ปีครับผม
11 ปีนะครับผมเท่ากับ ประควันว่าน่าจะใหญ่กว่าพี่ค้ำนะครับผม หนานะครับผม เพราะว่าหุ่นน้องเป็นหุ่นใหญ่นะครับ หุ่นใหญ่หนานะครับผม
ตกมันกำลังเข้าได้
ครับตกมันก็เพิ่งหายนะครับผม
ปานเพิ่งเข้าได้
หุ่นใหญ่นะครับหุ่นรอนะครับผม
นครทอง ตัวนี้ชื่อพี่นครทอง
พี่นครทองน้องธงไทย ขี่ไก่ตัวนี้ มีเพื่อนเป็นไก่นะครับผมด้านข้างนะครับผม ควานแมวเลี้ยงไก่ไว้เต็มเลยนะครับผม สายพันธุ์ดีๆนะครับ
สวัสดีครับลูกเลย นี่มามา เล่น
อยากกินอ้อยป่ะนี่เดี๋ยวรอก่อนนะครับเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอพ่อควานเอาลงก่อน
ฝากพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะครับผม
ครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง พี่นครทองน้องธงไทยครับผม ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม คุณแม่นะครับ
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศดีนะครับที่บ้านควานแมวนะครับผมบรรยากาศดีนะครับ
คุณแม่อันนี้คุณแม่วัย25 ปีครับผม25 ปีแล้วครับคุณแม่ สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็กำลังสีทองบ่
ไม่รู้จะติดหรือไม่ก็ไม่รู้
ครับเดี๋ยวต้องรอ ลุ้นอีกทีนะครับผมว่าจะ
ก็ รอรุ่นเอาจะอ้วนออกก่อน
ครับผม
ถ้านมไม่ลงก็แสดงว่า มีน้องให้ตัวเล็กนี้ครับผม
ครับเพราะว่าทับไปแล้วรอบนึงเนาะ
กลับไปแล้วครับ
นะครับทับไปแล้วนะครับหนึ่งรอบนะครับ
รออีกที
เดี๋ยวรอลุ้นนะครับผมว่าน้องจะติดหรือไม่นะครับ จะได้มีน้องแล้วครับ <laughs> น้องธงไทยจะมีน้องแล้วนี่แง่แง่
ก็
เออโดนต่อย
คุณน้าเพิ่งผสมนะครับผมได้ ไปประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับผสมกับพี่แบงค์นะครับ
อันนี้ ผสมกับพลายแบงค์นะครับผมได้หนึ่งเดือนกว่าแล้วนะครับ
ไป1 เดือนกว่าแล้วครับ
ครับ
สูง
ตอนที่ผสมก็พ่อควานโฮกับพ่อควานมารับไปนะครับ
นิสัยดีครับเชือกนี้
บรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับ
มีกอควายน้อย
มีควันน้อยครับผม <laughs> เดี๋ยวจะพาไปชมผู้ป่วยนะครับผมผู้ป่วยเป็นยังไงบ้างนะครับผม ดีนะครับนิ้วไม่ขาดนะครับผมนิ้วมือก็ขาดแล้วนะครับเหลือแต่ขานะครับผมยังไม่ขาดนะครับ <laughs> เดี๋ยวดูนิ้วมือนี้โชว์นิ้วมือหน่อยสวัสดีครับ
ครับผม นี่ครับนิ้วมือ
<laughs> นิ้วมือก็ขาดไปแล้วนะครับผมนี่นะครับเมื่อเช้านะครับผม
เท้าอีก
นะครับดีนะมีด ใบมีดไม่คมนะครับผม
ไม่คม
ตัด
จังหวะผ่อนพอดีครับมันเลยไม่เข้าเลย
จังหวะผ่อนพอดีแล้วใบมันปัดนะครับผมใบปัดกับต้นอ้อยนะครับผม
เฉียด
<coughs> ปกติพ่อควานจะใช้มีดนะครับผม วันนี้ สองเที่ยวสามเที่ยวหลังก็ใช้เป็นเครื่องนะครับผมนี่นะครับ นี่ครับใบเพราะมันโดนดินเยอะแล้วนะครับผมใบก็เลยไม่เข้านะครับผมแต่ถ้าเป็นใบใหม่ๆนี่เมื่อเช้านี่ดีไม่ดีนี่คอนโฮขาด้วนอีกนะครับ <laughs> ไอ้หนุ่มขาด้วนนะครับผม
ด้วนนิ้วด้วนขาด้วนหมดเลย
ด้วนนิ้วด้วนขาด้วนหมดเลย <laughs> ครับผม
มีตรงนั้นไม่ด้วนด้วย
เดี๋ยวพ่อควานนะครับผมจะขออนุญาตนะครับเอาอ้อยลงก่อนนะครับผม ครับพ่อควานก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามช่องไพซีโดคำด้วยนะครับ สวัสดีครับ